รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ป้าครับ
ว่าไงคะ
เอากระเป๋าผมตามไปส่งที่ห้องหน่อยครับ
อะไรวะ มาก่อนไม่ใช่หรอ รอตั้งนาน
เห็นป้าเมื่อกี้
ใช้อำนาจ เออ
วิทย์คณิตจีน
ผมเหรอครับเสี่ย
นักเรียนตรง สวัสดีครับ
สวัสดีจ้านั่งลงได้จ้า แม่ หน้าตาสดใสก็ทุกคนเลยอืม โอ้โหขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่การซ้อมละครครั้งแรกประจำปีการศึกษานี้จ้า อย่างที่เราทราบกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะว่าแต่ละปีเนี่ยเราจะมีธีมเนาะซึ่งปีนี้ก็มีเช่นเดียวกันและธีมของละครของเราปีนี้ก็คือพาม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  การไม่ทุจริตจ้ะ โอ้ยไม่ต้องห่วงครูมีพล็อตเรื่องให้อยู่แล้ว แต่ก่อนที่เราจะทำการซ้อมละครของเรากันเนี่ยนะครูมีเรื่องเซอร์ไพรส์พวกเธอด้วย พี่พีระจะมาเป็นดารารับเชิญให้เราจ้า โอ้โหแหมดีใจกันออกนอกหน้ามากเลยทุกคนเนี่ยนะเอาเป็นว่าก่อนที่พวกเรา จะไปทำการซ้อมละครของพวกเราเนี่ยครูอยากจะทำความเข้าใจกับพวกเธอสักนิดหนึ่งเรื่องของการทุจริตเพราะว่าอะไรถ้าเกิดเธอเข้าใจมากขึ้นการแสดงละครเธอก็จะเข้าถึงและก็เข้าใจจำบทได้ง่ายมากแน่นอนนะเอาเป็นว่า เรามาลองยกตัวอย่างกันละกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีปัจจัยหลายต่อหลายอย่างมากเลยที่เอื้ออำนวยต่อการทุจริตเกิดขึ้น ลองนึกภาพดูลองยกตัวอย่างให้ครูฟังหน่อยว่ามีอะไรบ้างใครนึกออกบ้างจ๊ะ เชิญจ้ะ
การโกงเลือกตั้งสภานักเรียนค่ะ
เป๊ะ
การยัดเงินแปะเจี๊ยะเข้าโรงเรียนค่ะ
โอ้ใช่เลย
การใช้อภิสิทธิ์ซึ่งส่งผลกระทบต่อผู้อื่นค่ะ
เก่งมาก ที่พวกเธอทั้งสามคนพูดมาเนี่ยคือใช่หมดเลยนะ อันนี้คือแค่ระดับโรงเรียนนะ คิดดูแล้วกันว่าต่อไปถ้าขยายผลไปสู่ระดับสังคมระดับประเทศระดับโลกจะวุ่นวายขนาดไหน แต่ที่สำคัญวันนี้ครูจะมาสอนโมเดลหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้รู้ นั่นก็คือหลักสูตรโมเดล Strong จิตพอเพียงต้านทุจริตจ้ะ ซึ่งคิดค้นโดยสำนักงานปปชนะ โดยที่ได้นำหลักการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยมาประยุกต์ใช้ ซึ่งคำว่า strong นั้นจริงๆแล้วเป็นตัวย่อนะ มาจาก S แรก S แรกคือ sufficient ใครคะ
Sufficient แปลว่า ความพอเพียง หมายถึง การน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับประยุกต์เป็นหลักความพอเพียงในการทำงาน และต้านทุจริตอย่างยั่งยืนค่ะ
โอ้ เก่งมาก ต่อด้วยตัว T transparent เชิญจ้ะ
T transparent หรือว่าความโปร่งใสค่ะ ความโปร่งใสหมายถึงการปฏิบัติงานบนพื้นฐานของความโปร่งใส ตรวจสอบได้ตามหลักปฏิบัติระเบียบ ข้อปฏิบัติและกฎหมายด้านความโปร่งใสค่ะ
สุดยอด ต่อไป R realize เชิญค่ะ
ครับ Realize แปลว่าตื่นรู้ครับ ตื่นรู้หมายถึง
อืม
ความรู้ความเข้าใจและตระหนักรู้ถึงปัญหาของการทุจริต ความตื่นรู้จะบังเกิดขึ้นเมื่อพบเห็นสถานการณ์ที่เสี่ยงต่อการทุจริตครับ
อืม ตื่นรู้แล้วหนูต้องตื่นด้วยนะลูก ได้เลยนะ อ่า เก่งมาก ต่อไป O onward ใครดี เชิญจ้ะ
โอ้ Onward แปลว่าการมุ่งไปข้างหน้าครับ
อืม
หมายความว่ามุ่งพัฒนาและปรับเปลี่ยนตนเองให้เจริญก้าวหน้า อยู่บนฐานของความโปร่งใส ความพอเพียง
อืม
และร่วมสร้างวัฒนธรรมที่สุจริตครับ
เก่งมาก เก่งมาก ต่อไป N knowledge
ครับผม
เชิญจ้ะ
Knowledge ครับแปลว่าความรู้หมายถึงพัฒนาองค์ความรู้อย่างสม่ำเสมอครับเพื่อให้ทันต่อสถานการณ์ทุจริตครับผม
อืม เก่งจริงๆ แต่ละคน ตัวสุดท้าย G generosity เชิญจ้ะ
Generosity แปลว่าการเอื้ออาทรค่ะ หมายความว่าการมีเมตตา มีน้ำใจต่อกันบนพื้นฐานจริยธรรม และจิตพอเพียง ไม่เอารัดเอาเปรียบกัน แล้วก็ไม่เห็นแก่ประโยชน์ค่ะ
ดีใจที่ได้สอนพวกเธอเก่งกันจริงๆเลย ดังนั้นทั้งหมดคำว่า strong รวมกันแปลว่า จิตพอเพียงต้านทุจริต อ่ะ พูดตามครูพร้อมกันนะ หนึ่ง สอง สาม strong จิตพอเพียงต้านทุจริต ดังๆอีกครั้งหนึ่ง strong จิตพอเพียงต้านทุจริต เก่งมาก ครูดีใจเหลือเกินได้สอนพวกเธอเนี่ยนะดังนั้นการรู้จักประมาณตนไม่ทำอะไรให้มากจนเกินไปน้อยจนเกินไปอยู่บนทางสายกลางตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุขนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดและเป็นสิ่งที่ครูอยากจะบอกพวกเธอไว้โอเคนะเอาเป็นว่าเมื่อทำความเข้าใจกันแล้วเราไปซ้อมกันได้เลยจ้า
เฮ้ยมีนหลินพี่พีระจะมาแสดงงานละครปีนี้ด้วยอะ
ละครเวทีลูกเจ้าสัวสามคนแสดงวันที่เก้ากรกฎาคมนี้
พร้อมถ่ายรูปเซลฟี่กับดารารับเชิญพี่พีระหลังจบการแสดง
ซื้อตั๋วได้เลยวันนี้
พลาดไม่ได้แล้วงานนี้ เขินหน้าเขาจะมาแล้วแกวันที่เก้า
อยากดูแล้วอะ
ก็พี่พีระไงแกเขาจะมาวันที่เก้านี้
เขาจะมาเล่นละคร
ใช่เหรอ
ใช่เนี่ยดูดิ
ที่เก้า
พี่พีระ
หล่อเลยแก โคตรหล่อเลยเขาเล่นเก่งมาก
ถ่ายรูปให้ด้วยนะ
จริง
หลับให้สบายนะครับคุณพ่อ หลังจบงานศพคุณพ่อ ขอพบกับทนายประจำตระกูล
ผมคือทนายของตระกูล ต่อไปนี้ผมจะอ่านพินัยกรรมให้ทุกคนได้ฟังนะครับ ข้าพเจ้าขอยกบ้านหลังนี้ให้กับบิ๊กลูกชายคนโตของข้าพเจ้า ส่วนอีกสามพื้นที่ที่ติดกันข้าพเจ้าอยากจะยกให้กับลูกอีกสามคนที่เหลือของข้าพเจ้า พร้อมเงินก้อนใหญ่อีกหนึ่งก้อนที่ข้าพเจ้าได้แบ่งเป็นสามก้อนเท่าๆกันบนพื้นที่สามผืนอย่างที่ข้าพเจ้าได้กล่าวเอาไว้ ลงชื่อเจ้าสัวเมธี มีใครมีคำถามอะไรไหมครับ ถ้าไม่มี ผมขอตัวนะครับ
บ้านสามหลัง
ขอบคุณนะเว้ยพอลที่แนะนำพี่เอกให้กับเราอ่ะ
ไม่เป็นไรเลยเว้ยแก พวกพี่เอกอ่ะเขาทำงานในวงการเนี้ยมาตั้งสิบปีแล้ว เชื่อใจได้เลยว่าบ้านแกจะต้องดีแล้วก็คุ้มราคามากแน่ๆ
พี่ต่างหากแหละที่ต้องขอบคุณเราอุตส่าห์หางานให้พี่
สวัสดีครับสถาปนิกสอง พอดีว่าผมเห็นผลงานของคุณผ่านทางเว็บไซต์ แล้วสวยเป็นอย่างมาก ผมอยากให้คุณมาออกแบบบ้านของผม ได้ครับ เดี๋ยวผมส่งข้อมูลให้นะครับ ขอบคุณครับ
มีใครรู้จักสถาปนิกดีๆบ้างคะ
คนนี้เลยครับสถาปนิกตรีเก่งจริงแน่นอนเบอร์ ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ
ครับสถาปนิกตรีรับสายครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอ่อ พอดีเพิ่งได้เบอร์โทรศัพท์มานะคะ ดิฉันอยากจะสร้างบ้านค่ะ
อ๋อครับรับงานครับขอข้อมูลติดต่อด้วยครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวส่งไปให้นะคะ เฮ้ย ทำไงดีวะเนี่ย บ้านจะพังแล้ว พี่กางเปิดประตูให้น้องหน่อย ข้างนอกลมแรงมากเลยอะ บ้านจะพังแล้ว
เข้ามาเลย
โอ๊ย ไม่นะบ้านหนู โอ๊ย อะไรวะเนี่ย ทำไมบ้านพี่กางมันสั่นอย่างเงี้ย
ไม่ได้การแล้วไปหาพี่โตกันเถอะ พี่โตเปิดประตูให้หน่อย
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เล็กดูสิ บ้านของเราไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ
พี่โต เงินเราก็ใช้เท่ากัน แต่ทำไมบ้านของพวกเรามันไม่แข็งแรงเหมือนของพี่เลยอะ
เป็นเพราะว่าบ้านหลังนี้เหล็กผิดขนาด ส่วนหลังนี้ทำผิดแบบเสาห่าง และทั้งหมดเป็นเพราะคอร์รัปชัน
เสียงปรบมือให้กับน้องๆนักแสดงอีกครั้งหนึ่งนะครับ และทุกอย่างก็พังลงไปเพราะว่าคอร์รัปชันนั่นเอง เยาวชนไม่ทนคอร์รัปชัน แล้วมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับที่ทุกคนรอคอยนะครับผมครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้เราจะได้ถ่ายรูปกับพี่พีระกัน ดังนั้นเชิญพี่พีระบนเวทีครับ เอาละครับและสำหรับน้องๆคนไหนนะครับอยากถ่ายรูปกับพี่พีระนะครับผมก็ต่อแถวกันข้างเวทีกันได้เลยครับโอ้โห
เฮเร็วเฮเร็วเฮ อืม น้องๆทุกคนครับ พี่ต้องขอโทษจริงๆพอดีพี่มีธุระด่วน แต่วันนี้พี่ขอบคุณน้องๆทุกคนมากเลยนะครับที่มา support ดูแลพี่ ถ้ามีโอกาสอ่ะ พี่จะกลับมาแสดงที่โรงเรียนนี้อีกนะครับ ขอตัวก่อนนะครับ เอ้า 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 ตามมัน อะไรอ่ะ ไม่คือคืออะไรอ่ะพี่
อ้าวน้องบอส คุณพ่อสบายดีไหม
สบายดีครับ พี่ครับ ผมอยากจะนั่งจิบน้ำชากับพี่พีระเป็นการส่วนตัวครับ พี่พอจะช่วยผมได้ไหมครับ
ได้สิ แต่ว่า ต้องรอพี่พีระเนี่ย ถ่ายรูปกับเพื่อนๆเราก่อนนะ
รอ พี่ก็รู้ว่าผมเป็นคนไม่ชอบรอ ทีนี้พี่จะช่วยผมได้หรือยังครับ
ได้สิ เดี๋ยวน้องบอสเนี่ย ไปรอในห้องรับรองก่อนนะ พีระครับ
ครับ
นี่คือน้องบอส แฟนคลับอันดับหนึ่งของพีระเลยนะครับ
อืม
เชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ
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 ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยนะครับที่ได้มานั่งจิบน้ำชากับพี่ครับ ผมก็ชื่นชมผลงานของพี่มานานมากครับ
โอ้
แต่คือตอนนี้ผม
เป็นไรดูเขินๆนะเนี่ย
คือผมผม
อ่ะเดี๋ยวดื่มชาก่อนดื่มชาก่อนอ่า
รู้สึกยินดีอย่างมากเลยครับที่ได้จิบชา
ครับ ดื่มกันครับ ครับ แล้วเราชอบผลงานอะไรพี่มากที่สุดล่ะ
ให้เลือกอันเดียวเลือกไม่ได้จริงๆพี่ คือแบบ ผลงานพี่ทุกอันมันสุดยอดมากครับ
อืมเราก็ชมพี่เกินไป
จริงพี่
อ่า
อืม ร้อน
อืม ชาอร่อยครับ
ครับ
มาพี่ว่าเรามาถ่ายรูปกันหน่อย ดีไหม
ได้ครับ ขออนุญาต สักสิบรูปเลยได้ไหมครับ
ได้จัดไป
สามสองหนึ่ง รูปพี่
ได้ครับ
ขอกอดพี่ได้ไหม
เออได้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 
ใจได้ไหมพี่
ได้มา โอเคมา
ครับ สามสองหนึ่ง
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ
ระวังเมมเต็มนะ มา
อันนี้
มา
จะดีเหรอพี่
โอเค ท่าเต้นพี่แบบไหนที่ชอบ
เต้นแบบไหนก็ได้ครับ
มาเอาท่านี้เลย
เต้นกับพี่ผมได้หมดเลยครับ
โอเค มาหนึ่งสองสาม
หนึ่ง
อืม
โอ้ยหมุน
สอง
สองอ่ะ
ไป สาม
โอ้ยไม่ได้
เอาหลุดแล้ว สามอ่ะ
สาม
เข้ามาทางนี้มาทางนี้
อันนี้
ฟิว
ชั่น
มามามาได้เลย
โอเคนะ
โอเค
กลับบ้านไปไม่ล้างมือได้ไหม
อะไรนะ
กลับบ้านไปไม่ล้างมือ
ไม่ล้างมือด้วย มาเดี๋ยวพี่ลินให้นะ
ได้ครับ
อ่า
ผมวางผมให้
ได้ อืม อืม
เป็นไงครับ
อร่อย ไม่ได้ใส่ชายังไงใช่ไหม
อะไรครับ
ใส่ชายังไงใช่ไหม
อะไรนะครับ
มา ครับ อืม มาอ่ะ คำหนึ่ง พอคำ อืม
แข็งแค่ไหนพี่
อืม เมาชาเมาชาอืม มันก็มันก็ เมาชาเมาชาอืม อืม หอมอร่อย
เช้าโคตรขัดใจเลยคือแบบ อะไรก็ไม่รู้
เฮ้ย เฮ้ยพวกแก
อะไร
ดูที่ไอ้บอสมันโพสต์ดิ
ไหน หญิง ไหน
มันโพสต์ว่าได้ใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงกับพี่พีพีละนั่งจิบชาไปคุยไปชิลๆกับศิลปินในดวงใจ ชีวิตจะดีไปมากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว มันจะมากเกินไปแล้วปะ
โอ้โห แก
มันดูดิ
ดูฉันจะไปคอมเมนต์ว่ามันให้เราได้รู้ไปเลยว่ามันทำอะไรลงไปบ้าง
ด่า
นิสัยไม่ดี ขโมยเวลาคนอื่นไปใช้กับตัวเอง แอด พีพีระ พวกเรายังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
คิดว่ามีเงินแล้วซื้อได้ทุกอย่างเหรอ
มันจะเกินไปแล้วนะ แอดพีพีระ
โคตรเห็นแก่ตัวเลย
หลายคนหลายรอบ
จริง
หลายรอบและแม่ง
ได้จัดการแน่
พิมพ์ยาวเลย
เจอแน่ไอ้บอส
ทวิตเตอร์ต้องเข้าอ่ะ
คนอย่างเงี้ยลกโลก
จริง
จริง
ก็เห็นไหมหล่อจน
ดูแม่งโพสดิ
โดยเฉพาะไอ้บอสนะตัวดีชอบใช้เงินซื้อคนอื่น
รูปในโทรศัพท์
ไม่ชอบ
เปิดเลยดิ เอาเลยป้าเลยป้าช่วย
พวกแกนำอะไรฉันตาม
เออ
ได้ไอ้พวกเห็นแก่ตัว พวกใช้เงินแก้ปัญหาหรือพวกใช้เงิน
คนทั้งโลกเกลียดมึงหมดแล้ว
รู้ตัวไหมว่าไม่มีใครชอบ
แรงอีก
เนี้ยดิ
กับเพื่อนเราอยู่
พวกแกสร้างแอคหลุมด่า
เจอหน้ามันพวกแกก็ต่อยมันสักทีหนึ่งก็ได้นะ
ฝากเลยนะ ฝากตบหน้าสักที
เสียใจด้วยนะครับน้องบอส พี่คงรับงานของน้องบอสไม่ได้แล้ว พี่ตัดสินใจที่จะกลับไปโรงเรียน ทดแทนจากครั้งที่แล้ว ขอโทษนะครับ
อ่ะแต่ใครยังไม่ได้ถ่ายครับ เยี่ยมเลยนะ
เรื่องใหญ่มากเลยครับ
ใคร
กินแล้ว มีสิ่งมากมายบนโลกใบนี้ ทำให้เราหลงไหล หลงทาง และห่างจากจรรยาบรรณต่างๆเงินเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลมากสำหรับชีวิต ทำให้เรามีทั้งความโลภ ความเห็นแก่ตัว แต่มีสิ่งเดียวที่จะหยุดยั้งมันได้ คือความพอเพียง